นะคะมาซื้อผัก สักสองแพ็ค แพงแพงผัก ตัวนี้อร่อย แพงบีโอ ดูสิมีขมิ้นสดด้วย ขีดละอ้อยเก้าเก้า ขมิ้นสด เรเวอร์ หัวสวยๆค่ะ แต่อบออกมาแล้วมันไม่อร่อยนะคะ มันจะเป็นแฉะๆตัวนี้ไปทิ้งไว้ เวลาเราหิว ตัวนี้อร่อย ตัวนี้เป็นมักซิพาน อร่อยอันนี้ สักสามชิ้นพอ อันนี้ช็อกโกแลตเดอร์ ตัวนี้อร่อยสุด เนี่ยตัวนี้อร่อยสุด ด็อกเตอร์โอกาส